บันทึกไทยเบฟหน้านี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงตรากตรำพระวรกาย ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ที่ทรงงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ดังปฐมบรมราชโองการอันเป็นสัจวาจาในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
เป็นความทุกข์ยิ่งใหญ่ไทยประเทศ ราชเวศร่ำไห้อาลัยหา แผ่นดินทองนองกล้ำด้วยน้ำตา ทะทรงลาล่วงลับไม่กลับคืน เหมือนร่มโพพ่อเอ่ยเคยแผ่ปก ผองพสกทั้งถิ่นไทยได้ร่มรื่น สิ้นแล้วโพทองใหญ่ที่หยัดยืน สร้อยสะอื้นฝืนคงดำรงไป จะประพฤติตนดีเป็นศรีชาติ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกสมัย ยึดแนวทางเอกองค์พระทรงชัย เปี่ยมด้วยใจเทิดบูชาไม่คลาคลาย ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน